เรื่องเล่า ของคนรุ่นเก่าๆ ทางภาคอีสาน ในป่าลึกของหมู่บ้านแห่งหนึ่ง มีเรื่องเล่าขานถึง ผีกระหัง อมนุษย์ ที่ดุร้ายและไร้ความปราณี มันเป็นชายผู้ใช้เวทมนต์ ผิดทาง จนต้องคำสาป กลายเป็นกระหัง มีปีก ใบตองบินได้และ ตีนไก่ยักษ์ ที่แข็งแรง พอจะบดขยี้ ทุกสรรพสิ่ง กระหังตัวนี้ ออกอาละวาดทุกคืน มันบุกเข้า บ้านชาวบ้าน กินไก่ กินวัว และ บางครั้ง ก็ลักพาตัวคน ที่เดินผ่านป่า ชาวบ้านต่างหวาดกลัว จนไม่กล้าออกจากบ้าน ในยามราตรี วันหนึ่ง มีพระธุดงค์รูปหนึ่ง ชื่อหลวงพ่ออิน เดินทางมาถึงหมู่บ้าน หลวงพ่ออินเป็นพระที่มีวิชาอาคมแก่กล้า และเคยปราบผีมานับไม่ถ้วน เมื่อชาวบ้านเล่าเรื่องกระหัง ให้ฟัง หลวงพ่อจึงรับปากว่า จะช่วยกำจัดให้ ในคืนพระจันทร์เต็มดวง หลวงพ่ออิน เดินถือไม้เท้า และสายสิญจน์ เข้าไปในป่าลึก ท่ามกลางเสียงลมพัดและ เสียงร้องของสัตว์ป่า กระหัง โผล่มาจากความมืด มันมีดวงตาแดงก่ำและ ปีกใบตองที่กางออกเหมือนปีศาจ หลวงพ่อ มาทำอะไรที่นี่ และ อยากเป็นเหยื่อ ให้ข้ากินอีกคน หรือไง กระหังพูดพร้อมหัวเราะ ยังไงก็ต้องเสร็จกูแน่ หลวงพ่ออินยิ้มบางๆและกล่าวด้วยเสียงสงบว่า เจ้ามีชีวิตอยู่เพื่อทำลายผู้อื่นมามากพอแล้ว วันนี้ถึงเวลาที่เจ้าต้องชดใช้กรรมแล้ว กระหังไม่ฟังคำเตือน มันพุ่งเข้าใส่หลวงพ่อด้วยความเร็ว แต่ก่อนที่กรงเล็บของมันจะถึงตัวหลวงพ่อ สายสิญจน์ในมือของหลวงพ่อกลับเปล่งแสงสว่างวาบ กระหังร้องด้วยความเจ็บปวด โอ้ย อะไรวะเนี่ย ทำไมมันร้อนจัง มันถอยหลังไปพร้อมกับควันขึ้นที่ลำปีกของมันพวยพุ่งจากปีก มันเลยพูดออกมาว่า เจ้าคิดว่าอาคมของเจ้าจะหยุดข้าได้หรือ กระหังตะโกนก่อนจะไล่เวทมนต์ปล่อยพายุใบมีดบินใส่หลวงพ่อ แต่หลวงพ่ออินนิ่งสงบท่องคาถาเบาๆและใช้ไม้เท้ากั้นใบมีดบินทั้งหมดจนแตกสลายกายกลางอากาศ จากนั้นท่านก้าวไปข้างหน้าอย่างช้าๆ กระหังเห็นท่าไม่ดี จึงพยายามบินหนี แต่หลวงพ่ออินไล่มนต์หยุดมันไว้ ปีกใบตองของกระหังร่วงหล่น มันตกลงสู่พื้นดินด้วยเสียงดังสนั่น เจ้ามีโอกาสเลือกทางที่ดีกว่านี้ แต่เจ้ากลับเลือกทางชั่วร้าย นี่คือผลกรรมของเจ้า หลวงพ่ออินกล่าวก่อนจะเริ่มไล่คาถาปิดผนึก กระหังพยายามดิ้นรนแต่ไม่สามารถหนีได้ มันร้องตะโกนอย่างบ้าคลั่ง ปล่อยกู ปล่อยกู มึงทำอะไรกับกูนี่ ข้าไม่ยอม ข้าไม่ยอม ในที่สุด หลวงพ่ออิน ใช้สายสิญจน์มัดร่าง กระหังไว้และปิดผนึก มันไว้ในโลงหินใหญ่ ท่านกล่าวว่า เจ้าจะถูกกักขังอยู่ที่นี่ จนกว่าวิญญาณของเจ้า จะสำนึกผิด ตั้งแต่นั้นมาหมู่บ้านก็กลับมาสงบสุข ชาวบ้านพากันกราบไหว้หลวงพ่ออินและ สร้างศาลเล็กๆในป่า เพื่อรำลึกเหตุการณ์ครั้งนั้น ส่วนกระหังถูกจองจำในโลงหิน กลางป่า ลือกันว่า ในคืนที่ลมแรง หากเข้าไปใกล้โลงหินนั้น จะได้ยินเสียงหัวเราะ แหบแห้งและ คำรามของมัน แต่ไม่มีใคร กล้าเข้าใกล้เพราะทุกคนรู้ดีว่า ถึงแม้ จะถูกจองจำกระหังก็ยังคง ไร้ความ ปราณีเช่นเดิม ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังเรื่องราวดีๆ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผม ขอบคุณครับ